ฝ่าคลื่นธารา อนุทิน นำทัพบุกหาดใหญ่ เดิมพันผู้นำพลิกวิกฤตด้ามขวาน หรือแค่ไฟไหม้ฟาง เจาะลึกเบื้องหลังปฏิบัติการเหินฟ้าท้าเจ็ตสกี เสียงฝนที่ตกกระทบหลังคา สำหรับคนทั่วไป มันอาจจะเป็นแค่เสียงดนตรีกล่อมให้นอนหลับฝันดี แต่สำหรับพี่น้องชาวใต้ พี่น้องคนคอน และโดยเฉพาะพี่น้องชาวหาดใหญ่ในเวลานี้ เสียงฝนคือเสียงสัญญาณเตือนภัยที่กรีดแทงหัวใจเหลือเกินครับ ก่อนจะไปถึงบทวิเคราะห์ ลุงขอเล่าภาพเหตุการณ์ให้ลูกหลานที่อาจจะยังไม่ได้ตามข่าว ฟังให้เห็นภาพตรงกันก่อนครับ สถานการณ์น้ำท่วมที่หาดใหญ่ จังหวัดสงขลาครั้งนี้ ถือว่าหนักหนาสาหัส มวลน้ำมหาศาลไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจและบ้านเรือนพี่น้องประชาชน การช่วยเหลือปกตินั้นแทบจะเข้าถึงยากลำบาก และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของปฏิบัติการในเช้าวันนี้ครับ นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล พร้อมด้วยคณะทำงานชุดใหญ่ที่คัดสรรมาแล้วว่าเป็นมือทำงานทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นท่านสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา หรืออว คุณไตรสุรีไตรสรณกุล เลขาธิการนายก และที่ขาดไม่ได้คือพ่อบ้านใหญ่แห่งคลองหลอด ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย อนุสิทธิ์สัมพันธรัตน์ คณะนี้ไม่ได้นั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวสวยหรูไปนะครับ